ขึ้นชื่อว่า babymonster นะครับผมไม่ใช่ไอดอลธรรมดานะครับแต่คือสนามอารมณ์ครับอย่างว่าแหละครับขึ้นชื่อว่าบุคคลสาธารณะยอมรับคอมเมนต์ยอมรับคำติชมได้แต่บางคอมเมนต์นะครับผมมันแรงเกินไปสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนอย่างที่อาฮยอนโดนนะครับผมใน MAMA Award สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับที่อาฮยอนโลล่าแล้วก็ไพตานะครับขึ้นแสดงเพลง Golden เสียงคอมเมนต์นะครับก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยครับฝั่งที่ชื่นชมว่าเก่งมากกับฝั่งที่ตำหนินะครับว่าเสียงแหลมเกินไปไม่เหมาะสมไม่เพราะเลยนอกจากตำหนิเรื่องเสียงร้องธรรมดาครับก็ลามไปเรื่องอื่นด้วย เรื่องเต้นเอยเรื่องอะไรบ้างล่ะครับเรื่องแสดงต่างๆด้วยแหละก็อย่างว่าแหละครับเราต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงได้ แต่อยากให้ชาวเน็ตนะครับเตือนด้วยความหวังดี เตือนด้วยความที่ไม่แซะไม่กระแนะกระแหน เตือนด้วยความอ่อนโยนนะครับถ้าบอกว่าน้องเสียงแหลมเกินไปก็บอกว่าเออเสียงดีนะ แต่ให้น้องเพิ่มความ smooth อีกนิดนึงได้ไหมกำลังดีเลยคนเก่ง พิมพ์แบบนี้นะครับผมจะดีกว่าเลย แต่ก็อย่างว่าครับผมคนเราความคิดไม่เหมือนกัน บางคนนะครับอาจจะใช้คำพูดไม่เก่งนะครับ เช่นในคอมเมนต์นะครับพิมพ์แรงมากแต่ตัวจริงเขาอ่อนโยนแล้วก็ใจดีมากนั่นนะครับผมฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ด้วยสตินึกถึงว่าถ้าเราอ่านคำนี้นะครับเราจะรู้สึกยังไงนะครับ